มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากทีเดียวครับ การขยายประเด็นนี้ครับเป็นข่าวใหญ่ไป ในหน้าจอทีวีไปทุกช่องครับ ทุกช่อง ย้ำว่าทุกช่องเลยนะครับและก็เป็นข่าวที่มีคนสนใจมากแต่ว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงของวงการครูอย่างมากทีเดียว เรายังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดนะครับแต่ว่าข่าวที่ออกมานี้เป็นการทำลาย สร้างความเสื่อมเสียให้แก่วงการครูเป็นอย่างมาก ที่มีครู5คนนะครับ จะใช้คำว่าข่มขืน ลูกศิษย์ก็ได้ และก็อายุต่ำกว่า15ปีด้วยครับ และถ้าเผื่อเราฟังข่าวดูข่าวแล้วนะครับยิ่งน่าสะเทือนใจครับ เด็กอายุเพียงแค่ไม่กี่ขวบนะครับ โดนครูนะฮะข่มขืนระยะยาวถึงแม้ว่าจะมีการ จ่ายเงินจ่ายทองเหมือนกับเป็นการซื้อบริการแต่ว่าความเป็นครูนะครับ ไม่น่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ใน วงการครูครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไทม์ไลน์นะครับกับคดีนี้ครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะดูข่าวนี้จากทางด้านทีวีไปแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของ Manager ออนไลน์เป็นการรายงานจากพื้นที่ผมคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลที่ต่างไปจากทีวีพอสมควรครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ ของคดีนี้ครับ บอกว่าจากกรณีที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย14ปีนะฮะ ถ้าเผื่อ15ปีนี้เป็นคดีอาญานะครับ ไม่สามารถที่จะยอมความได้ เป็นคดีอาญาก็คือต้องติดคุกอย่างเดียวเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นการสมัครใจหรือไม่สมัครใจแต่ว่าถ้าเผื่ออายุต่ำกว่า15ปีนี้ไม่สามารถยอมความได้ ผิดสถานเดียวเลยครับผมจะเป็นการซื้อทางเพศจะเป็นการซื้อบริการทางเพศหรือว่ายินยอมพร้อมใจทุกอย่างผิดอย่างเดียวครับถ้าเผื่ออายุต่ำกว่า15ปีครับ แต่ว่า คนที่กระทำนี้กลายเป็นครูด้วย ไม่น่าเชื่อจริงครับ จากกรณีที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย14ปีนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนดงมอนวิทยาคมตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ ถูกครูจำนวน5คนและก็ศิษย์เก่าอีก2คน ภาษาเขาใช้คำว่าข่มขืนเลยนะครับข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็รุมโทรมมานานกว่า1ปี ต่อมาตำรวจได้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้ง7คนและก็ศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารได้ให้ครูทั้ง5คนนี้ออกจากราชการไว้ก่อนครับและก็มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงตามที่มีการนำเสนอไปผ่านสื่อต่างๆนะครับ รายงานเพิ่มเติมบอกว่าทางด้านพันตำรวจเอกนำชัยศรีเวียง ซึ่งก็เป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรพึ่งแดดจังหวัดมุกดาหารได้มีการรายงานเหตุที่ต้องรายงานด่วนผ่านวิทยุใน ราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุถึงพฤติกรรมของคดี โดยมีผู้ต้องหาทั้งหมด7คนครับ7คนนี้ปกติแล้วเขาจะต้องมีการปิดชื่อนะครับและก็มีการทำเบลอหน้าแต่ว่าสื่อปรากฏว่าไม่ยอมเบลอหน้าและไม่ยอมปิดชื่อครับ แทนที่จะใช้อักษรย่อนะครับระบุชื่อเลยครับ1คือนายวิพจน์แสนสุขอายุ35ปีเป็นชาวอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร 2นายยุทธนาผู้ถนนนอก อายุ36ปีเป็นชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ 3นายอนุภาพบรรจงอายุ33ปีชาวอำเภอปราปากจังหวัดนครพนม 4นายสิทธินันท์ณหนองคายอายุ25ปีชาวอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร 5นายเอกลักษณ์เกื้อหนองขุ่นอายุ35ปี ชาวอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด 6นายชนะศักดิ์สาธุชาติอายุ21ปีชาวตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและก็7นายพีรพงศ์พรหมมาอายุ21ปีชาวตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจากการรายงานสรุปเหตุการณ์ดังนี้ครับ นี่คือไทม์ไลน์ของคดีนี้นะครับผมเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ คือเมื่อประมาณเดือนมีนาคม 2562 ก็คือ1ปีล่วงมาแล้ว เวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับนายวิพจน์ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์หลอกเด็กหญิงไปข่มขืนกระทำชำเราที่ห้องพักครู หลังจากนั้นนายวิพจน์ได้กระทำชำเราเด็กหญิงเรื่อยมาเฉลี่ยเดือนละ 1-2 ครั้ง วันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2562 ที่นี่ครับเริ่มต้นจากเดือนมีนาคมปี 62 นะครับแล้วต่อมาวันที่ 17 ธันวาคมปี 62 เวลา 12 นาฬิกาครับ ครูวิพจน์นะครับได้มีการนัดเด็กหญิงไปพบที่บ้านพักครูของนายวิพจน์และก็ได้กระทำชำเราอีก1ครั้งหลังจากนั้นนายวิพจน์ได้ให้นายเอกลักษณ์ครูสอนวิชาสังคมศึกษาและก็นายสิทธินันท์ซึ่งเป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาสังคมศึกษากระทำชำเราจนสำเร็จความใคร่คนละ1ครั้งครับ ก็เหมือนกับข่มขืนเวียนเทียนนั่นแหละครับผมนั่นคือวันที่ 17 ธันวา แล้วต่อมาวันที่ 17 มกราคม 2563 เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับนายวิพจน์และก็นายอนุภาพซึ่งเป็นครูผู้ช่วย วิชาวิทยาศาสตร์ได้มีการนัดเด็กหญิงและก็นางสาวอีกรายหนึ่งครับมาพบที่บ้านพักครูของนายวิพจน์จากนั้นนายวิพจน์ได้กระทำชำเราเด็กหญิงและก็นายอนุภาพได้กระทำชำเรานางสาวจุดๆๆนะครับในห้องเดียวกัน ระหว่างนั้นนายวิพจน์และก็นายอนุภาพได้สลับคู่กันก็เหมือนกับเป็นการสวิงกิ้งนะครับได้สลับคู่กันโดยนายอนุภาพกระทำชำเราเด็กหญิงแล้วนายวิพจน์มากระทำชำเรานางสาวครับ ระหว่างนั้นได้มีนายยุทธนาซึ่งเป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์เข้ามาในห้อง นายอนุภาพจึงลุกขึ้นและก็ลงไปด้านล่างครับจากนั้นนายยุทธนาก็ได้กระทำชำเราเด็กหญิงและก็สลับไปกระทำชำเรานางสาวครับ โดยนายวิพจน์ได้กลับมากระทำชำเราเด็กหญิงต่อจนสำเร็จความใคร่ครับ ก็พูดง่ายๆภาษาเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการสวิงกิ้งเลยครับผม หลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์ครับนายวิพจน์ได้นัดเด็กหญิงไปหาที่บ้านและก็ได้กระทำชำเราอีกครับ และก็ต่อมาวันอาทิตย์ที่2กุมภาพันธ์2563ครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานายวิพจน์ได้นัดเด็กหญิงไปพบที่บ้านพักครูนายวิพจน์และก็ได้กระทำชำเราเด็กหญิงจนสำเร็จความใคร่1ครั้งจากนั้นนายวิพจน์ได้บอกนายชนะศักดิ์ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่มากับนายวิพจน์ได้ข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงแต่ไม่สำเร็จความใคร่ จากนั้นนายวิพจน์ได้ให้เด็กหญิงไปหานายยุทธนาที่ห้องพักของนายยุทธนาซึ่งอยู่ใกล้กันเมื่อไปถึงห้องนายยุทธนาได้ข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงจนสำเร็จความใคร่อีก1ครั้งครับ แล้วก็ วันศุกร์ที่21กุมภาพันธ์2563นะครับเวลาประมาณ 17:30 น.นายวิพจน์ได้นัดให้เด็กหญิงไปพบที่ห้องเรียนคณิตศาสตร์เมื่อไปถึงนายวิพจน์ได้กระทำชำเราเด็กหญิงแต่ไม่สำเร็จความใคร่จากนั้นนายวิพจน์ได้บอกให้นายพีรพงศ์ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่มากับนายวิพจน์กระทำชำเราอีกซึ่งเด็กหญิงพยายามขัดขืนแต่สู้แรงไม่ได้จึงถูกนายพีรพงศ์กระทำชำเราได้สำเร็จความแต่ไม่สำเร็จความใคร่ครับ แล้วก็ล่าสุดครับเมื่อวันพุธที่4มีนาคม2563นะครับเวลาประมาณบ่าย 2:30 น.นายวิพจน์ได้นัด เด็กหญิงครับและก็นางสาวไปพบที่บ้านพักครูของนายวิพจน์เมื่อไปถึงนายวิพจน์ได้กระทำชำเราเด็กหญิงส่วนนางสาวจุดๆถูกนายยุทธนากระทำชำเราจากนั้นนายวิพจน์ได้ขอสลับคู่กับนายยุทธนาซึ่งนายยุทธนาได้กระทำชำเราเด็กหญิงส่วนนายวิพจน์ได้กระทำชำเรานางสาว และก็ต่อมานายวิพจน์ได้ขอสลับคู่คืนจนกระทั่งนายวิพจน์และก็นายยุทธนาสำเร็จความใคร่ครับ ก็คือเป็นลักษณะการสวิงกิ้งอีกเหมือนกันครับ ทั้งหมดนี้ครับคาดว่าผู้ปกครองอาจจะยังไม่รู้เรื่องครับ แล้วต่อมายายของเด็กหญิงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จึงได้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ต่อ พนักงานสอบสวนโดยได้ตั้งข้อหาต่อผู้ต้องหาทั้งหมด7ราย ได้แก่ ตั้งข้อหาว่ากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน15ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามครับ อันนี้มีลักษณะเป็นการโทรมหญิงครับและก็เป็นการกระทำกับสิทธิ์ซึ่งอยู่ในการดูแลด้วย และก็ข้อหาต่อไปก็มีพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองเพื่อการอนาจารและก็ได้ปัจจุบันนี้ได้ส่งตัวเด็กหญิงนะฮะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมุกดาหารเมื่อวันที่4พฤษภาคม2563และก็มีการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ นี่คือ ข่าวจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับเป็นการแจ้งไทม์ไลน์ว่าไทม์ไลน์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ เป็นลักษณะของการ สวิงกิ้งเลยครับผม ตั้งแต่ปี 62 ต่อเนื่องมาถึงปี 63 ครับ มีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ 7 คนด้วยกัน เป็นครู 5 คน เป็นศิษย์เก่า 2 คน คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นครูวิพจน์นะครับ อายุ 35 ปี และอีกคนนึงก็คือครูยุทธนาอายุ 36 ปีครับ แล้วก็มาล่าสุดนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับที่ห้องประชุมแสงสิงแก้วนะครับ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชครับผู้ บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอัครพงศ์พิมลสิริผู้การจังหวัดมุกดาหารและก็พันตำรวจเอกนำชัยศรีเวียงผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรพึ่งแดดมาร่วมกันแถลงข่าวที่สะเทือนวงการศึกษาไทยกรณีที่เป็นคดีฉาวครู 5 คนพร้อมศิษย์เก่า 2 รายกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีที่บ้านพักครูและก็ภายในโรงเรียนดงมอนวิทยาคมตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งผู้ต้องหานี้ก็มีทั้งหมด 7 คนด้วยกัน ที่เรากล่าวไปแล้วนะครับมีนายวิพจน์แสนสุข 35 ปีเป็นคนมุกดาหารนายยุทธนาผู้ถนนนอกนะครับ อายุ 36 ปีเป็นชาวบึงกาฬนายอนุภาพบรรจงอายุ 33 ปีเป็นชาวนครพนมนายสิทธินันท์ณหนองคายอายุ 25 ปีเป็นชาวมุกดาหารนายเอกลักษณ์เกื้อหนองขุนอายุ 35 ปีเป็นชาวร้อยเอ็ดนายชนะศักดิ์สาธุชาติอายุ 21 ปีเป็นชาวมุกดาหารและก็นายพีรพงษ์พรหมาอายุ 21 ปีเป็นชาวมุกดาหารครับตามพฤติกรรมที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ โดยทางด้านพลตำรวจโทนะครับ เดี๋ยวดูภาพนิดหนึ่งนะฮะนี่คือกลุ่มผู้ต้องหานะครับที่เกี่ยวข้องและก็สถานที่เกิดเหตุนะครับ โดยทางด้านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 บอกว่าเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับ นางอุบลปัญญาวงศ์อายุ 57 ปีได้พาหลานสาวคือเด็กหญิงเอนเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรพึ่งแดดว่าถูกครูโรงเรียนดงมอนวิทยาคมข่มขืน เมื่อพนักงานสอบได้รับแจ้งและก็ส่งตัวเด็กหญิงเอไปตรวจที่โรงพยาบาลพึ่งแดดและก็สอบปากคำนางสุธารินีมารดาของเด็กพร้อมกับสหวิชาชีพทั้งหมด 4 หน่วยงานรวมถึงนางสาวบีอายุ 16 ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกคนสอบสวนด้วยนางสาวบีนี้ครับอายุต่ำกว่า 18 ปีอีกหนักอีกเหมือนกันครับคนหนึ่งต่ำกว่า 15 ปีหนักสุดต่ำกว่า 18 ปีก็หนักเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนางสาวแต่ว่าอายุเพียงแค่ 16 ปีครับ นางสาวบียอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับคณะครูซึ่งใน 7 คนมีครู 5 คนอีก 2 คนเป็นลูกศิษย์จาก โรงเรียนครับ จากนั้นพนักงานสอบสวนได้ขอหมายค้นของศาลจังหวัดมุกดาหารไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาเพื่อเก็บหลักฐานต่อมาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมทั้ง 7 คนได้ขอมอบตัวพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำทั้ง 7 คนแต่ทั้งหมดให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาหลังสอบปากคำเสร็จได้นำไปขออำนาจศาลขอฝากขังศาลไม่ให้ประกันตัวและก็ส่งตัวไปควบคุมที่เรือนจำมุกดาหาร แล้วก็ถัดตอนวันที่ 7 พฤษภาคมศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับ ถัดมาวันที่ 8 พฤษภาคมทางญาติและก็กลุ่มครูได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัววงเงินคนละ 350,000 บาทในวันที่ 9 พฤษภาคมสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมที่ 22 นครพนมครับได้ให้กลุ่มครูออกจากราชการไว้ก่อนครับตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไว้แล้ว 4 ปากและก็แจ้งข้อหาไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่มีการแอบถ่ายได้ส่งไปตรวจหลักฐานที่นครราชสีมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้ยังไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะครับ หลังร่วมหลับนอนได้มีการจ่ายเงินให้เด็กครั้งละนะครับ 200-500 บาท นะครับเหมือนกับเป็นการซื้อบริการทางเพศครับ นะฮะ 200-500 บาทส่วนคลิปวิดีโอนั้นที่ถ่ายยังไม่มีการเผยแพร่จึงไม่มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเผื่อจะมีความผิดก็มีความผิดเพียงแค่ เป็นผู้ผลิตคลิปนะครับเป็นผู้กระทำผลิตคลิปแต่ว่ายังไม่มีการเผยแพร่ยังไม่เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์แต่ว่าสร้างขึ้นมานี่คือผิดแน่นอนครับ ส่วนประเด็นทำไมพนักงานสอบสวนไม่ค้านการประกันตัวผู้ต้องหา เป็นเพราะว่าผู้ต้องหาได้มีการปรึกษากับนักกฎหมายแล้วครับชิงเข้ามอบตัวก่อนทั้งผู้ต้องหามีอาชีพเป็นหลักแหล่งคือเป็นข้าราชการครู สำนวนคดีได้ตรวจสอบดูแล้วโดยจะมอบให้แก่ทางด้านท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ซึ่งรับผิดชอบงานสอบสวนนะครับควบคุมสำนวนคดีสืบสวนอย่างใกล้ชิดร่วมกับท่านผู้การมุกดาหารและก็ทางโรงพักพึงแดดดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ทางท่านผบ.ตร.เองก็ย้ำครับว่าให้ความเป็นธรรมนะฮะแก่ ทุกฝ่ายนะครับแก่ทุกฝ่าย นี่ก็เป็นภาพของการ เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพของบ้านพักนะฮะบ้านพักของครูวรพจน์นะครับ จุดที่มีการ ข่มขืนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ บ้านก็โทรมๆนะฮะ แล้วก็อยู่ในที่เปลี่ยวด้วยครับนี่ฮะ อันนี้คือเป็นบ้านพักครูนะครับ อยู่ในที่เปลี่ยวด้วย ส่วนห้องหับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องทีนี้ครับห้องหับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็มาข่มขืน แล้วก็ ข่มขืนในห้องเรียนในห้องพักครูด้วยนะครับ โอ้โห มีการ คือพูดง่ายว่ามีการมีเพศสัมพันธ์กันในห้องพักครูด้วย เด็กอายุ14ขวบนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ในเวลาราชการด้วย อันนี้ก็เป็น ภายในห้องพักอันนี้ห้องพักที่บ้านพักครูนะฮะ อันนี้เป็นห้องพัก ครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยทางด้านพลตำรวจเอกนะครับอัครพงษ์พิมลศิริ ผู้การจังหวัดมุกดาหารนะครับบอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหากับผู้เสียหายมีการใช้ Facebook ชื่อเดียวกัน มีการสนทนาตอบโต้กันภายในครับไม่ออกไปสู่ที่สาธารณะครับ ผู้ต้องหากับผู้เสียหายนะครับใช้ Facebook ชื่อเดียวกันมีการสนทนาตอบโต้กันภายในไม่ออกไปสู่ที่สาธารณชนผู้ต้องหากับผู้เสียหายคุยกันผ่าน Facebook บัญชีเดียวกันส่วนคลิปที่ใช้เป็นพยานหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์ผู้เสียหายทั้งหมดไม่ได้มาจากกลุ่มผู้ต้องหาอยู่ในมือของเหยื่อเองครับ กรณีความผิดนั้นเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระผู้เสียหายคนแรกอายุ15ปีส่วนกรณีนางสาวบีอายุ16ปีมาปรากฏในสำนวนครั้งแรกในฐานะพยานนางสาวบีมีพฤติการคล้ายกับเด็กหญิงเอถูกกระทำก็เลยมาเป็นเหยื่อในคดีเดียวกัน ในแต่ละครั้งก็จะมีไทม์ไลน์วันที่เท่าไหร่หรือห้วงวันที่เท่าไหร่กระทำโดยผู้ต้องหา คนที่1ถึง7ทั้งหมดไม่ได้มาพร้อมกันแต่ละครั้งมา1คนก็มี2คนก็มี3คนก็มีเด็กหญิง A คนเดียวก็มีนางสาว B คนเดียวก็มี หากเด็กหญิง A หรือว่านางสาว B หรือญาติพี่น้องถูกคุกคามสามารถที่จะยื่นคัดค้านถอนประกันตัวผู้ต้องหาได้ทันทีตอนนี้เด็กหญิง A และก็นางสาว B ยังอยู่กับผู้ปกครองเป็นความสมัครใจของผู้เสียหายแต่ทางตำรวจได้ส่งกำลังไปดูแลอย่างใกล้ชิดครับ นะฮะ แล้วก็ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่โรงเรียนดงมอนวิทยาคมนะครับ ในเขตพื้นที่สพม.22ครับจังหวัดมุกดาหาร นี่เป็นคดีที่เกิดขึ้นนะครับที่กลายเป็นข่าวดังตอนนี้น่าจะออกรายการทีวีทุกช่องเลยครับ ทีนี้เราไปดู ล่าสุดทีนี้ครับ ล่าสุดนี้ปรากฏว่าทางด้านญาติคือศาลตอนแรกไม่ให้ประกันตัวนะครับแล้วต่อมาได้มีการขอประกันตัวโดย ญาตินี่ครับยื่นหลักทรัพย์นะครับ ขอประกันตัวคนละ 350,000 บาทครับ และบังเอิญว่าตำรวจเองก็พิจารณาว่าเขา มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ก็ ชิงนะฮะชิงเข้าไป รายงานตัวมอบตัว ไม่มีการออกหมายเรียกหมายจับแต่ประการใดแต่ว่าพอรู้ข่าวก็คือเข้าไปมอบตัวเลยนะครับก็ถือว่ามีความบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจที่จะเข้าไปมอบตัวก็เลยดูเหมือนว่าตอนนี้ไปดูว่าเขาจะมีเขาให้ประกันตัวในวงเงินคนละ 350,000 บาทครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ก็รายงานต่อนะครับบอกว่า เผยกลุ่มครูชายหื่นพร้อมศิษย์เก่ารวม7คนผู้ต้องหารุมโทรมลูกศิษย์หญิงวัย14ปีญาติใช้หลักทรัพย์คนละ 350,000 บาทประกันตัวออกมาแล้ว6คนเหลือ1คนหลักทรัพย์ไม่พอครับด้านศิษย์เก่าหญิงแฉพฤติกรรมครูเป็นมานานแล้วแต่เด็กอายไม่กล้าบอกผู้ปกครองไม่กล้าแจ้งความครับ นะฮะ แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับ ล่าสุดนี้ ตำรวจได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังนัดแรกที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาต่อมาทางญาติได้ทำเรื่องขอประกันตัวแต่ไม่ทันเพราะเลยเวลาราชการครับไม่สามารถประกันตัวได้จึงนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมุกดาหาร 1 คืน ถัดมานะครับในวันที่ 8 พฤษภาคมผู้ต้องหา 6 รายญาติได้ประกันตัวออกจากเรือนจำโดยใช้หลักทรัพย์คนละ 350,000 บาทเหลืออีก 1 รายญาติยังหาหลักทรัพย์มาประกันตัวไม่ได้ตอนนี้อยู่ในเรือนจำจังหวัดมุกดาหารส่วนสาเหตุที่ไม่คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนด้วยตนเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์นะครับได้มีโอกาสพูดคุยกับศิษย์เก่าของโรงเรียนดงมอนวิทยาคม นะครับโดยทั้งคู่บอกว่าเรื่องนี้มีมาตั้งนานแล้วแต่เด็กที่ถูกกระทำไม่กล้าบอกไม่กล้าไปแจ้งความเพราะเขาอาย หมดศรัทธากับครูโชคดีที่พวกตนจบออกมาก่อนนะครับไม่อยากเห็นหน้าครูครูบางคนเพิ่งย้ายมาบางคนอยู่มานานแล้วครับ ขณะที่ครูเพื่อนร่วมโรงเรียนนะครับครูด้วยกันฮะร่วมโรงเรียนด้วยกันนะครับดงมอนที่ว่านี้ครับ เปิดเผยบอกว่ารู้สึกตกใจมากเมื่อทราบข่าวว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งครูทั้ง5คนเป็นคนทำงานดีครับและก็ขยันเป็นกันเองกับนักเรียนรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานไม่เคยรู้ว่ามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยครับ และก็ที่โรงเรียนก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนครับยอมรับว่าคุณครูทุกคนตอนนี้สภาพจิตใจไม่ดีเลยครับเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเป็นเหตุการณ์เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงครับ และก็รายงานเพิ่มเติมแจ้งว่าสำหรับเด็กหญิงชั้นม.2 อายุ 14 ปีที่ถูกกลุ่มผู้ต้องหากระทำชำเราขณะนี้อยู่ในการดูแลอยู่ที่บ้านพักเด็กและก็ครอบครัวจังหวัดมุกดาหารครับ นะฮะ ครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการครู มุกดาหารแต่ว่าส่งผลสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศครับ ทำให้วงการครู สะเทือนจริงๆครับแล้วก็ล่าสุดนี้ปรากฏว่าทางท่านรัฐมนตรีครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการครับได้ออกประกาศเลยครับ ได้ออกประกาศครับเดี๋ยวเราไปดูคำประกาศของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับล่าสุดนี้ครับซึ่งผมโพสต์ลงไปใน Facebook แล้วนะครับ โดยท่านประกาศว่านะครับ ผมขอประกาศว่าจะสู้กับทุกกรณีของการล่วงละเมิดทางเพศกับคนไม่ดีพวกนี้อย่างถึงที่สุด นี่นายณัฐพลทีปสุวรรณครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ และขณะเดียวกันท่านเองก็แจ้งช่องทางของการร้องเรียนการร้องทุกข์กล่าวโทษศูนย์คุ้มครองและก็ช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ถูกละเมิดทางเพศนะครับติดต่อด้วยตนเองที่กระทรวงศึกษาธิการอาคารรัชมังคลาภิเษก2ชั้น1ครับหรือนะครับหรือ ติดต่อสายด่วนการศึกษาครับ1579ครับช่องทางของการร้องเรียนและก็ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับศูนย์คุ้มครองและก็ช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาซึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศสายด่วนการศึกษาครับ1579 1579 เขียนเอาไว้นะครับ นี่คือท่าทีของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการล่าสุดครับท่านประกาศเลยว่าจะสู้กับทุกกรณีของการล่วงละเมิดทางเพศกับคนไม่ดีพวกนี้อย่างถึงที่สุดครับ ผมเองได้รับเรื่องร้องเรียนอย่าว่าแต่เด็กนักเรียนนะครับ แม้แต่ครูด้วยกันครับ ก็ยังถูกครูด้วยกันครับ ล่วงละเมิด นะฮะ บางคนก็คือเป็นการล่วงละเมิดด้วยวาจาด้วยท่าทีนะครับ ทำเหมือนกับหมาหยอกไก่แต่ว่า แล้วก็พอไม่เอาด้วยก็มีการท่าทีเขาเรียกว่าข่มขู่ทีนี้ครับจนกระทั่งครูด้วยกันนี้ครับอยู่ไม่ได้ต้องขอออกมาช่วยราชการครับ อย่าว่าแต่นักเรียนนะครับแม้แต่ครูด้วยกันก็ยังมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในต่างจังหวัดครับผมเองก็ได้รับเรื่องร้องเรียนและก็ในฐานะเป็นกสจ.เองก็มีเรื่องดังกล่าวนี้เกิดขึ้นไม่เฉพาะกับครูกับผู้บริหารเองก็มีเรื่องคล้ายๆอย่างนี้ครับเกิดขึ้น ถึงคำไม่ถึงขนาดว่าข่มขืนนะครับแต่ก็มีการล่วงละเมิดในลักษณะทั้งวาจาทั้งกิริยาท่าทางและก็การลูบคลำครับ จนเหตุต้องมีการย้ายผู้บริหารขึ้นมา นี่คือตัวอย่างที่เรียกว่าน่ากังวลใจมากครับนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับท่านสามารถที่จะร้องเรียนได้ผ่านกสจ.จังหวัดนะครับ แม้แต่ช่องทางเมื่อสักครู่นี้ครับทางรัฐมนตรีก็ประกาศแล้วครับ และก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของทางด้านท่านรัฐมนตรีด้วยที่แสดงจุดยืนในเรื่องนี้ออกมาชัดเจนครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ฟังแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมนะครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวได้นะครับนะฮะท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็นทางด้าน สั่งซื้อในปริมาณมาก 0903701013 นะครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดครับแต่ขอให้เป็นสมทวินอังกี้ตราต้นโพ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy นะครับเป็นสาร full synthetic นะครับผสมลงน้ำมันเครื่องแล้วก็จะไป เคลือบโลหะทุกชิ้นส่วนในรถยนต์ครับทำให้เครื่องฟิตนะครับแล้วก็คุ้มครองเครื่องยนต์ลดการสึกหรอได้เป็นอย่างดีเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเชื้อเพลิงด้วยมั่นใจและก็สบายใจนะครับสินค้าไทยคุณภาพส่งออกสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์อุบลวีนานันท์นะครับตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธหรือว่าจะเป็น CVN ทางไปแมคโครฝั่งวารินก็ร้านเรือทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy ใช้ง่ายสบายใจครับวันนี้เลยเวลามาเยอะเลยนะครับ ต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้า กับวันนี้วันจันทร์วันแรกของการทำงานนะครับ ก็คงต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ กำลังใจต้องการจากคนรอบข้างแต่ว่าความเข้มแข็งต้องสร้างขึ้นมาเองครับถามอย่างเดียวว่าใจสู้หรือเปล่ากับโควิดครับใจ สู้หรือเปล่าสวัสดีครับ